ช้กฎหมายก็ไม่เอาจริงคุณเล่น
โอ้
รถหมูชิดซ้ายรถไม้ชิดขวาไอ้
ย หมดนี้ก็วงการ
มัน ก็เลยเละเทะกันไปใหญ่
ตำรวจก็รู้อยู่แล้ววงการข้าราชการนะอย่างที่มนพูดนะ
ใช่ เขารู้กันเลยอ่ะ ผมเคยไปนั่งกินเหล้าแล้วมันเจอเย็นมันมานั่ง
อืม
เฮ้ยวันนี้ขาดทุนไหมมันขาดทุนเรื่องอะไรวะ ไอ้ เอาตังค์มานะวันนี้ขาดทุนจับได้น้อย
บอกมาบอกว่าขาดทุน
ขาดทุน
โอ
เราก็ไอ้เหี้ยมันขาดทุนเรื่องอะไรวะ
้ ย เออ
เรากินเหล้าเราก็เอ้ยหาสีไม่กินกันอยู่แล้วด้วยตำรวจทหารเอ้ย
เออ แล้วมาบอกว่าขาดทุน
มันขาดทุนเรื่องอะไรวะ
เออ
มันก็กินเงินเดือนเหมือนกูแล้วมันขาดทุนไม่ได้ลงทุนหาเลยขาดทุนเรื่องอะไรอ๋อจับได้น้อย โอ้ยหา จริงๆนะ ถ้ามันจะจับนะ
ขาดทุน
มันมี
แล้วยังมาบอกว่าขาดทุนอีก
เออ
เงินเดือนคุณก็มีสวัสดิการก็มียังบอกขาดทุน
ไอ้ มันมีไอ้ตอนนั้นผมคุมงานก่อสร้างอยู่ใช่ไหม
ครับ
ผมเป็นทหารช่างไงเวลาออกมาแล้วก็ไปคุมงานก่อสร้างเป็น
ครับ
โฟร์แมนคุมงานในบริษัท
ครับ
ที่ผมเคยคุมเข้ามาเฮ้ยกูลาออกแล้วเดี๋ยวกูเป็นโฟร์แมน
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ไปเจอ ไอ้ตำรวจทางหลวงแม่งก็มาเนี่ยเหมือนกันก็ไปนั่งคุยกัน
อืม
มันบอกว่าเมื่อก่อนคือทหารเนี่ยถ้าผมบอกว่าพี่เป็นทหารนะ
อืม
อย่างวันนี้ผมเข้าเวรเนี่ยผมไม่อยากเข้าเวรผมไปจ้างเตยมาเข้าเวรแทนผม
อืม อ่า
500หรืออะไรก็ว่าไป
อ่า
แต่ มันบอกถ้าตำรวจทางหลวงก็ผิดกันมันเคยเป็นตำรวจทางหลวง
อ่า
มันบอกว่า ถ้าวันนี้เตยเข้าเวรเนี่ย
ครับ
ผมไปจ้างเตยออก
อืม
แทนที่เตยจะมาจ้างผมไม่อยู่แทนผมจ้างให้เตยออกจากเวรผมไปเข้าเวรแทนพอเข้าเวรแทนมันไปกับรถไง
อ่า อ่า อ่า
จ้างเตย500เดี๋ยวผมรถหมูชิดซ้ายรถไม้ชิดขวาแม่งคุ้มแล้ว
อ่า
มันมีรายได้ดีกว่านี้ไง แล้วรถคันเนี่ยพอมันโบกเข้านะถ้ามันจะเอานะ
อืม
มันจับได้หมดเฮ้ยป้ายมันไม่ชัดนี่ว่ะไม่ชัดผมเพิ่งล้างเมื่อเช้าแต่กูมองไม่ชัดอะ มันทุกอย่างเลยอะจะเอาอะไรอะมันทุกอย่าง
อ๋อมันมองไม่ชัด
เออ ไหนลองเหยียบไฟเบรกได้มันไม่ชัดเลยยัง
เออ เออ
มันทุกอย่างแหละที่ มันก็รีบไปอ่ะที่เอาไปร้อยแล้วก็
คือมันมองไม่ชัด
เอ้ยไปได้ชัดแล้วชัด
เออ มันมองไม่ชัด
เออ
เออ
ที่เนี่ยมัน ไฟเนี่ยให้มันติดมาเนี่ยตามกฎก็ไม่ให้นะ
เออ
ไฟตรงนี้มันทุกอย่างเลยเรียกเขาคันนะแล้วหมูชิดตายมาจะบอกไปเอาอะไรกินกาแฟ สักแก้วนึงแล้ว นี่ไม่อยากเสียเวลาเออยัดไปเลย จบ แบบที่มันออกข่าวเนี่ยมัน มีอย่างเงี้ย
มันจะวิ่งวิ่งไปไหนของมันเนี่ยมาตั้งแต่นู่นเลยนะ
ฮะ
คันเนี้ย10 ล้อคันเนี้ย
อ๋อ
ดูมันวิ่งขวาวิ่งอะไรมานะโอ
มัน ไม่สนอยู่แล้ว
้ นะ
แล้วใครไปยุ่งกับมันอ่ะตัวใหญ่ๆใครไป เบียดกับมัน
อืม
เนี่ยดูได้ไอ้เหี้ยมันแทนที่มันจะวิ่งชิดซ้ายนะ
ไม่มีเลยนะตั้งแต่วิ่งตามมาตั้งแต่นครชัยศรีนะมีขวากับอยู่เลนกลางไม่เคยอยู่ซ้ายเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไม่เคยมีวิ่งซ้ายเลย มีแค่วิ่งขวากับวิ่งเลนกลางแค่นั้นเอง
ถึงบอกว่าไม่อยากใกล้มันเลยตรงนั้นเราขับเราไม่รู้มันเมาหรือเปล่าเมายาบ้าหรือเปล่ามันยังไง เดาใจไม่ถูก รถเดี๋ยวนี้มันสูงสูงด้วยโอ้โหมัน
เดี๋ยวคอยดูมันจะออกขวาอีกไหม มันจะออกขวาอีกไหม
ใกล้มันขับเลยแซงได้แซง ตามไปเลยไม่ก็ต้องทิ้งระยะ
ใช่ เพราะว่ายางรถผมมัน7 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนยาง ไม่กล้าขับเร็ว คือยางมันยังดีอยู่แต่ว่า
ใช่
ดอกมันไปหมดแล้ว ก็เลยไม่กล้าไปเร็ว7 ปีแล้วอ่ะ โอ้ยเจอกระบะพี่มนต์รู้เปล่าขอบ18เจอกระบะไปเส้นหนึ่งอ่ะเส้นละเป็นหมื่นนะ
ใช่
โอ้มืดเลยหน้ามืดเลย สี่เส้นเกือบ40,000กว่าเอาตีไปกับ50,000อ่ะ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถกล้อไอ้โน่นนี่นั่นถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คโน่นเช็คนี่โอ้ย ทีแรกไอ้นึกว่าขอบ อะไรนี่มันจะถูกที่ไหนได้ขอบใหญ่ยางคุณก็ยิ่งแพง
รถเรา
นี่ดีว่าถนนมันโอเคอยู่แล้วฝนไม่ตกนี่ เส้นแถว สุพรรณบุรีเพชรบุรีนครปฐมราชบุรีเนี่ยขับก็ต้องระวังเพราะว่า มันทุกอ้อยมันทุกน้ำมันมันวิ่งเวลามันวิ่งแล้วมันอันนี้เวลาฝนตกแล้วมันจะลื่น
ใช่
ฝนตกแล้วลื่นแล้วมันอันนี้ ยิ่งฝนตกใหม่ๆนะ แล้วขับรถพวกขับแล้วไปขับจี้เขาเร็วๆเร็วๆโอ้โหไอ้มองเรือว่าโอ้ยผมขับแน่ผมฉันแน่ฉันเก่งขับรถ แต่เวลาเกิดเหตุมาแล้วน้ำตาตก ยิ่งประกันคุณก็ไม่มีอะไรก็ไม่มียิ่งแบบ
ใช่
มีโรคมีครอบครัวนั่งอยู่ในรถแบบเวลาเกิดเหตุมาเราโหไม่คุ้มกัน แล้วยิ่งเทศกาลน่ะพี่มนต์
เออ
คนรีบๆแบบว่าโชว์อ่ะโอ้โหขับชะวุบชะวับอะไรเงี้ยเวลาเกิดเหตุมา ช่วงเทศกาลน่ะ พวกบริษัทประกันมันก็ทำงานอยู่แต่ว่า มันก็จะมีแบบส่วนหนึ่งที่ลาพักใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเทศกาลรถมันก็เยอะกว่ามันจะเดินทางอ่ะ กว่าจะเดินทางจากนี่ไปที่จุดที่เราเกิดเหตุอ่ะต้องใช้เวลา แล้วเวลาเทศกาลเวลาคนมันไปสมมติเราจะกลับต่างจังหวัดไปเกิดเหตุอยู่แถว กลางทางระหว่างต่างจังหวัดเนี่ย แล้วกว่ามันจะเดินทางไปถึงนะโอ้โหคนเกิดเหตุเนี่ยใจร้อนนะ
ใช่ใช่
เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอย่างนั้นเนี่ยแต่ตอนที่ตัวเองขับรถแทนที่จะใจเย็นๆแต่พอเกิดเหตุก็แบบโอ้ทำไมประกันมาช้า
เออ
แล้วก็ไปบ่นบริษัทประกันว่าเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยไม่ดีทำแล้วบริการแบบช้ามาช้าอะไรเอ้ยเข้าผิดเปล่าวะ
ออกได้
ออกได้ไหม
ได้
ออกได้นะ จริงๆมันต้องปิดเลนด้วย
ใช่ นี่ก็แบ่งให้รถที่จะไปสุพรรณ
บางทีคนมาคนก็จะงงกันไง
ใช่
ทำไมมันไม่ทำทางนี้เข้าไปเลยอะ
เออ
ทำทางแบบนี้พี่มนต์ไปงี้เนาะ
อืม
จะได้นี่ได้ เนี่ยมาตรงนี้มาถ้ารถใหญ่มาก็ติดกันเองเลยเนี่ยมันเนี่ยทำทาง เพราะผมเคยครั้งหนึ่งขับรถไปต่างจังหวัดกลับบ้านเทศกาลนี่แหละไอเราไม่ใช่ฝ่ายผิดหรอก จังหวะที่จอดติดไฟแดงอยู่รู้สึกว่าจะแถว เลยโคราชไปอ่ะ
อืม
เลยโคราชไปจอดติดไฟแดงเขาก็ติดกันเนี่ย3 คัน 4 คัน ผมเป็นคันที่4อีกคันที่5ก็มาจอดตูดผมมองกระจกหลังแล้วเนี่ย มันมีรถ เก๋งคันหนึ่งโหมาอย่างเร็วเลยผมดูมันมาอย่างเร็วมันไม่เบรกเลยนะมันไม่
เนี่ย
แล้วมันไม่เห็นเลยว่าเขาจอดติดไฟแดงชนตุ้มทีเดียวล่ะ5 คัน 6 คันรวดเลยตุ้ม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 เลยอ่ะ แล้ว หน้ามันก็เละเลยรถมันเละเลย แล้วก็พอนี่ลงไปถาม บอกว่าผม ก้มเก็บอะไรไม่รู้มัน
<laughs> นี่แหละ
พอเงยขึ้นมาปุ๊บเอาไม่อยู่แล้วเขาจอดติดไฟแดงใส่ตุ้ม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 เลยโอ้
ก้มเก็บของเนี่ย เจอมาเยอะแล้ว
ไอ้บอกว่าก้มเก็บของอะไรเงี้ยนั่นแหละไอ้พวก
เออ เห็นฟังข่าวมันเยอะ
พอก้มเก็บของเนี่ย
ครับ
เงยหน้าขึ้นมาใส่ทีตุ้มตุ้มตุ้มเลย แล้วโอ้โห แล้วก็ไปที่สน. แล้วก็จะรอประกันมา
โอ้
เอาเป็นว่า วันนั้นกว่าจะเคลียร์เสร็จอะไรเสร็จ4 โมง 5 โมงอ่ะ แล้วกว่าจะเดินทางไปบ้านอีกโอ้โหมืดค่ำเลยวันนั้นน่ะเหนื่อยแล้ว รอประกันมาเคลียร์
ใช่
เพราะเวลารถเกิดเหตุต้องไปที่สน. ทั้งฝ่ายผิดฝ่ายถูกรอประกันมาเคลียร์กัน คันที่มาชนคันสุดท้ายต้องรับผิดชอบหมดทุกคันเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยถึงบอกว่าเวลาเดินทางต่างจังหวัดนี่อย่าใจร้อน เพราะว่า บริษัทประกันน่ะไม่ใช่ว่าคุณโทรปุ๊บเขาจะมาปั๊บ <laughs> ถึงคุณจะมีประกันหรือไม่มีประกันเดี๋ยวถ้าไปเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยไอ้คันที่ เราไปชนเขาแล้วเขามาชนเราอ่ะ เขาก็ต้องให้เรารอในที่เกิดเหตุ
ก็ใช่
เพราะว่าถ้าไม่รอในที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยไอ้อีกคันนึงอ่ะเขาก็ไปเคลมไม่ได้ก็ถือว่ามันไม่มีคู่กรณี ถ้าเป็นป.1 ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็น2บวก3บวก เราไปชนเขาหรือเขามาชนเราอ่ะเดี๋ยวต้องมีรถคู่กรณีอยู่ใน